ไหนลองจุ๊บมั่วดิ
จุ๊บมั่ว
โอ้ อย่างแบบว่าแบบจุ๊บมั่วอะไรอะ
จุ๊บมั่ว
โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ย
ชอบไหมคะอย่างเงี้ยนะคะ
ชอบว่ะพี่
หนูชอบไหมคะ
ชอบพี่ชอบชอบแต่เลย
เอาแล้วนะฮะสวัสดีคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ช่อง Nanino Channel นะครับวันนี้ผมก็จะมาแต่งตัวเป็น ผู้หญิงอ่ะผู้ชายอ่ะไม่ใช่วันนี้นะครับก็จะแต่งตัวเป็น <coughs> เป็นเด็กแล้วกันนะครับวันนี้ก็จะไปปั่นคนในร่างเด็กน้อยที่เป็นร่างอวตารผู้ผู้ ผู้หญิงนะครับผม
เป็นไงไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีนะพี่ชายพี่ชายชื่ออะไรหรอ หนูชื่อชื่ออะไรดีวะ หนูชื่อตอด้า โอเคปะทุกคนลุคนี้แหละไปเริ่มยาว ฮัลโหลพี่คะพี่ดาว
ว่าไงครับ
ฮัลโหล
ว่าไงครับ
ได้ไหม
ว่าไงครับว่าไงครับ
เดี๋ยวว่าได้ครับ
เขายินไหม
ฮัลโหลพี่ทำอะไรอยู่หรอ
ให้น้องกูเฉิดบ้าง
พี่พี่ดีดูเดยแล้วดูเด
พี่ทำอะไรอยู่หรอ
พี่ดีดูเดยเดยแล้วดูเหตุใดด้า
แต่พี่พูดอะไรอยู่ฟังไม่รู้เรื่องเลย
ดูแต่ดูใดพี่จะดูแต่ดูใด
พี่แบบเสือ
ฮะ
พี่ชอบเด็กไหม
ไม่ชอบ
ชอบ
ถ้าพี่ไม่ชอบเด็ก เรื่องของพี่เลย
อุ้มม้าไว้หน่อยดิ
หายแล้ว
พี่อย่าแทงหนูดีอย่าแทงหนู
เธอทำไม
ซื้อถามอีกรอบหนึ่ง
เอาใหม่เอาใหม่
พี่ชอบเด็กไหม
ชอบ
ถ้าพี่ไม่ชอบเด็ก
ผมโตให้ได้นะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
มันไม่ได้หรอ
คนนั้นหรอคนนั้นหรอที่แบบ
มันไม่ได้หรอ
ใช่หรอ
คนนั่งข้างกันชัวร์
หัวเขาอยู่
ดีนะพี่ดีแล้วดีแล้วดีแล้วพี่พี่พี่
ถ้าพี่ไม่ชอบเด็ก
พี่จ๊าบชอบพี่จ๊าบ
หนูโตให้ได้นะคะ
เออ หมาหมา
ถ้าเดี๋ยวพี่ชอบเด็กไหม ถ้าพี่ไม่ชอบเด็กอย่าให้แกให้ได้นะคะ
โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ยเสียง เสียงจัด
ขอขอแบบซาดีๆแบบหวานๆเลยขอมาอีกที
พี่ชอบเด็กไหม
เฮียที่เอาซาวอย่างเดียวเลย
ถ้าพี่ไม่ชอบเด็ก <coughs> หนูโตให้ได้นะคะ
โอ้โห ไม่ไปบอกแฟนคะโน้ให้ไหม แบบนี้ไปบอก
เมียโอซีอ่ะน้อง
แล้วพี่ผู้หญิงชอบเด็กไหม
ชอบครับ
ถ้าพี่ไม่ชอบเด็ก
ผมโตให้ได้นะครับ
มามา
แฟนกันเลยไหม
ทีหลังเลยไปเลย
แฟนกันเลยไหม
อุ้มอะไรก็ได้นะครับอุ้มสิครับ อุ้มสิครับ
ผู้ชายมึง
ไม่เอาดิเอาดิ
ไหนลองอุ้มผมสิครับ
เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
แบกได้ไหมแบบ
ผมก็เป็นได้ทุกเพศแหละครับถ้าพี่ต้องการ
เฮ้ย
สับสนแล้วว่ะ
แฟนมาพูดนะแฟนมาพูด
เอาดีเอาดี
เดี๋ยวชามรู้เยอะ
อะไรเดือโตอ่ะ
ก็โตให้ได้ตลอดนะคะ
ไม่อยากต้ม
จะโตไหนดีอะ
โอ๊ย ฟ้าวเฮียเขาเป็นใครวะ
เขาคือใคร
สับสนสับ
คุณนี่เพ้อเจ้อไปใหญ่แล้วนะครับเนี่ย
ใครวะเนี่ย
เฮ้ยกูทำไม่เสียงนะเสียงเมีย
ค่ะเดี๋ยวพี่เงียบกันทำไมเด้อพี่เงียบทันกันทำไมเด้อ
ปวดหัวนิดหน่อยครับปวดหัวนิดหน่อย
พี่พี่ชายคะโสดไหมคะ
โอ้โห
ไม่โสด
นี่นี่เอานี่ชื่อชื่อโฮชิเนี่ยโฮชิโสดลูกศิษย์ด้วย
บอกแล้วคนนี้ไป
พี่หนูแคท แคทอีกแล้วอ่ะ ยาวกว่าจะเข้าเมืองได้ แล้วคือคนในเมืองหายหมดเลยก็เหมือนกับว่าเมื่อกี้เมืองมันจะบูมตุ้มตามนะคะสปาร์ปะเฮ่เฮ้ยมีคนประกาศหาลูกสาวผับเกาะสุดขาว ค่ะเด้อ
ครับครับผม
พี่หาลูกสาวเด้อ
หาให้ลุงครับคนละนะนั่งไง ทางเลยไปทางไปทางทางเลยทาง
ค่ะเด้อ
ครับว่า
หาหาลูกสาวเด้อ
หืมใช่ใช่
เรียบร้อยโดนลากเข้าป่านันโนโดนผู้ชายลากเข้าป่า ค่ะเด้อทำไมถึงหาลูกสาวด่ะ
เหงาน่ะ
หนูเป็นลูกสาวไม่ได้อะดิ
ทำไมล่ะ
หนูเป็นลูกสาวไม่ได้ พี่ไม่เชื่อดูเด้อ
อ่าไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อ
หนูเป็นลูกสาวไม่ได้อ่ะ
ทำไมเพราะอะไร
ก็หนูเป็นแค่ไม่ได้ไง ก็พี่หาดูพี่หาดูสาวไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้ว
หนูเป็นไม่ได้อ่ะ
มันเป็นอะไรได้
ไม่ดูเหมือนกัน หนูเป็นลูกชายได้
ลูกชายได้ยังไงยังไง
เสียงหนูอาจจะแมนนะ
อ่าอ่าไหนโชว์มาดิ
โทรฮบ หนูเป็นลูกสาวไม่ได้อ่ะ
ไม่ไรได้หมดได้หมดรับได้หมดแหละ
หนูหนูเป็นได้แค่ลูกชายอ่ะ
ลูกชายก็ได้ไม่ซีเรียส
ได้จริงหรือเปล่า
อ่าอ่า
เอาจริงเหรอ
โอ้โห
อุ้ย
naninonaninona
เฮ้ยเขารู้
นานิโนนี่ดิ
อะไรฮะโด หนูชื่อซอร่า
nanino Channel
หนูชื่อกอย่า
ได้เดี๋ยวแจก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 ในทวิตเลยชื่อ ยูทูบ
เราใจเลยเดี๋ยวนี้โอ้ my god เราเล่นไม่เนียนตรงไหนอ่ะออกจะแบบเป็นคนละคนเลยนะทำไมพี่ถึงจำหนูได้โด
ได้เดี๋ยวจะได้รู้แล้วว่าจำได้ไงประเด็น
อ้าว
ดูดูนี่นี่นี่นะ
ดูได้
จำได้ปะ
ใช่คนที่ไปคาบ้านปูไหม คะ
ชื่อเด็กต้าครับเรียกว่า
เนสต้าเหรอ
เด็กต้าได้ครับ
พร้อมยัง
เอาแล้วเด็กต้าเงียบทำไมอ่ะเฮ้ย
พี่คนหล่อ
ค่ะเดี๋ยวป๊าป๊า ป๊าป๊านะป๊าป๊า
ครับว่าไงครับ
ป๊าไม่ตอบหนูเมื่อกี้
อะไรนะครับ
ป๊าป๊าไม่ตอบหนู
ป๊าป๊าไม่ตอบหนู
ใช่แล้ว
อันนี้นาเดีย
ฮะ
อันนี้ใครครับเนี่ย
หนูชื่อนาเดียเอง
นาเดียเหรอ
ใช่แล้ว
เอ้าลูแปงไปไหน
ลูก ใครป๊า
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราชื่ออะไรนะครับ
หนูชื่อนาเดียไง
ไม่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 ใช่ละเราชื่ออะไร
หนูชื่อนาเดีย
ขออนุญาตเช็คไอดีนะครับ
เช็คไอดีเลยเหรอป๊า
อะไรนะครับเราจำผิดคนหรือเปล่า
หนูคือนาเดียเองป๊า
นาเดียไม่ใช่ลูกเรา
เอ้า
นาเดียเป็นแฟนลูกเรา
อ๋อหนูคือดูแปงเองป๊า
ดูแปงเป็นผู้ชาย
อ๋อผมเป็นรูแปงครับป๊า
หนูคือนาเดียเอง
เอาเอาเอาใหม่หน่อยครับพูดใหม่
ผมคือรูแปงเองครับป๊า
หนูก็คือนาเดียไงป๊า
วันนี้กูมาเจออะไรวะเนี่ยเข้าผิดที่ป่าวะ
ฮัลโหลป๊าเอ้ยฮัลโหลป๊าฮัลโหลป๊าป๊า
โอ้โหเสียง
เอาทำไมป๊าไม่สนใจหนูหรอป๊าทิ้งหนูอ่ะ
อ๋อป๊าทิ้งแล้วไหนครับอะไรวะ
สรุปป๊าจำผมได้ไหมเนี่ยป๊าผมรูแปงเอง
เสียงหล่อจังเลยเนี่ยรูแปง
แน่นอนครับป๊า
เสียงน่ารักเหมือนกันนะคะ
นี่คืออยู่ด้วยกันเหรอรูแปงนาเดีย
หนูอยู่คนเดียวป๊า
อะไรนะ
อยู่คนเดียว
อ๋อแล้วเสียงรูแปงไม่ได้ไง
ไม่รู้เหมือนกัน
ยังเก่งว่ะเก่งเก่ง
เก่งอะไรป๊ามาสู้มาอะไรหนูเนี่ยป๊าคือถ้าปกติหนูก็ยืนอยู่สองคนเนี่ยอีกคนนึงเขายืนอยู่เนี่ย
ยืนสองคนเหรอ
ใช่เนี่ยอีกคนนึงเขาอยู่ข้างหนูเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวลองพูดดิลองพูดให้รูแปงพูด
ฮัลโหล
แล้วทำไมปากหนูขยับ
ไม่หนูกินไอติมอยู่เห็นไหมมันเดือปากหนูอยู่เนี่ย
เคเคเค
อร่อยมากเลยไปได้ถ้าเดี๋ยวป๊าป๊ามามา
ไม่ใช่ป้าครับ
โอ้ป๊านี่หนูป๊าไม่ได้หนูแดวอ่ะ
รักรักรักครับรักเหมือนเดิมครับพี่
พี่อะไรป๊าดูคือดูป๊าเดี๋ยวไม่ใช่พี่ป๊าเนาะ
โอเคเอาก็อันนี้ผิดได้ไหมล่ะแล้ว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 หนูชื่ออะไร
หนูหนูชื่อกอด้า
ก็อะ
กอด้า
กอด้า
กอย่า
อ๋อแล้วแล้วทำไมถึงชื่อว่ากอย่าด้วยครับ
เพราะว่าอดีตชาติหนูชอบไปอยู่เป็นทาซานในป่าดงดิบ
เอาแล้วไม่ได้เป็นไส้เดือนเหรอครับ
แต่ทำไมหนูต้องเป็นไส้เดือนด้วยล่ะ
เอาก็ไส้เดือนชอบอยู่ในหญ้าไง
อ๋อเราเป็นไส้เดือนอ๋อนึกว่าเขาจะรู้ว่าเราเป็นคือนายหนู
แล้วทำไมปากถึงสีดำ
หนูไปกินไอติมมาแบบเรียก
เอาไหมเดี๋ยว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 ผมถ่ายรูปให้
ป้าป้าชอบลูกสาวไหม
หืม
ป้าชอบลูกสาวไหม
ชอบหมายถึง
ป้าชอบแบบลูกลูกผู้สาวไหม
ชอบชอบครับจะไม่มีครับ
แล้วป้าไม่สนใจลูกผู้ชายเหรอ
ไม่ไม่ครับ
พี่สาวชอบลูกสาวไหม ถ้าพี่ไม่ชอบลูกสาวผมเป็นลูกชายให้ได้นะคะ
โอ้
เอาใหม่
เอาเลยนะครับ
พี่ชอบพี่ชอบลูกสาวไหม
ไม่ชอบน้
ถ้าพี่ไม่ชอบลูกสาว
ผมเป็นลูกชายได้นะครับ
<laughs>
กลัวกลัว
อ้าวกลัวได้หนูได้
เอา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 มีป้ายังมีป้า
ผมไม่มีครับ
ได้ได้หัวใจเอาหนูเป็นลูกเหรอ
ขนคิงลุกเลย
เอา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 
ครับป้าเจ้าอะไรครับเนี่ย
หนูทำอะไรผิดเหรอ
พี่มีป้ายังเรียกมาสิลูกขบวนอ่ะ
ถ้าเดี๋ยวมา
มาได้ยินผมไหมครับ
ถ้าเดี๋ยวมา
โอ้ยกูหล่อดิ
ยาว
อยู่ติดกันเลยนะ
ถ้าเดี๋ยวปาปี
อ๋อ
ปาปีจำหนูได้ไหม
จำได้ครับ
หนูซื้อหนูซื้อกอย่า
จำไม่ได้แล้วใครนี่
ใช่ได้เหรอถ้าเดี๋ยวปาปีชื่อได้เลยอ่ะ
ชื่อบิ๊กเดย์ครับ
นั่นไงหนูจำแล้วหนูจำชื่อปีได้จำได้หนูจำไม่ผิดหรอก
หรือเปล่า
ใช่แล้วหนูจำไม่ผิดหรอก
เออปีบิ๊กเดย์ดูแลลูกด้วย
หนูชื่ออะไรครับ
หนูชื่อกอย่า
ลูกไม่ได้เขาบอกไว้เมื่อกี้
ขอโทษที
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรของของนี้ผมมาชั่วคราว
หนูอาดุวันโนสุขังพาดัง
พระดังเหรอพระดังพระดังไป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 เดี๋ยวพา
แล้วคุณจะล้อเลียนผมทำไมอ่ะเฮ้ยคุณจะเลื้อนอะไรอ่ะเฮ้ยคุณต่อยกับผมไหมเดี๋ยวคุณว่ามาสิ
โอ้พี่พี่เอาเกินพี่โอ้โดดาบไม่ได้
ผมไม่ให้โดดอะไรคดีอะไรคุณแล้วเนี่ย
ทำไมคุณใจได้จังเลย
หนูขอโทษนะหนูหนูหนูขอโทษหนูหนูเป็นเด็กดีแล้วถ้าเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวหนูซื้อตัวด้า
กอด้า
แล้วพี่กอยเกาด้าอะไรผมบอกชื่อกอย่า
พี่นี่ไม่รู้เรื่องเลย
เออ
เมื่อกี้พี่ชายใช่ไหมพี่ชายใช่ไหม
ไม่ได้จะว่าอะไรนะพี่เมื่อกี้ฉากที่เขาพูดแบบนั้นมาผมช็อกนะพี่บอกเลย
ไม่ไม่พี่ชายเขาไง
เออพี่ก็ช็อก
หนูอยู่คนเดียว
ใจเกือบวายอ่ะ
หนูดูคนเดียวครับ
อ๋อแล้วเมื่อกี้เสียงใครเหรอ
ก็เสียงผมนี่แหละพี่
พี่ไม่หาอะไรกระดูกหนาฮะ
เดี๋ยวพี่ลองพูดมาสิ
ไม่พี่ไม่หาอะไรกระดูกนักหนาเนี่ย
เดี๋ยวพี่ลองพูดมาเร็วๆดิ
ฮะพี่จะพูดไหมสรุปอ่ะ
โอ้
ไปเจ
พี่ผมว่าทุกวันนี้เริ่มโลกโลกเริ่มอยู่ยากแล้ว
ดิฉันก็ว่างั้นแหละค่ะ
คุณนี่ขำไปเรื่อยเปื่อยเลยนะครับ
พี่ทำได้กี่เสียงเลยพี่
ไม่รู้นะคะ
โห
อัดอัดเป็นเสียงที่เคยคุยเองก็ได้เจ
ขอขอแบบขอแบบเสียงที่แบบว่าหวานหวานเลยได้ป่ะพี่แบบว่าซาวซาวดีๆ
เธอคะ
โอ้โหเฮีย
เธอไปบ้านปูกับเขาไหม
ไอ้เฮียพี่ผมไอ้เฮีย
ไอไอเจเรดาร์พัง
พี่เจอเจออย่างนี้เสีย
หนูจะถอดเสียงได้ไงก็เสียงหนูมันใช้คอปกติไม่ได้ใช้โปรแกรม
ใช่เหรอ
ใช่
ไหนลองจุ๊บมั่วดิ
จุ๊บ
โอ้เสียงแบบว่าแบบจุ๊บมั่วอะไรอะ
จุ๊บมั่ว
โอ้ยเฮียโอ้ยเฮีย
ชอบไหมคะอย่างเงี้ยนะคะ
ชอบครับพี่
หนูชอบไหมคะ
พี่ชอบชอบแต่เลยเดือนแล้วเริ่มเดือน
เนี่ยเราทำตัวไม่ถูกเนี่ยเราเริ่มโลกไปใหญ่แล้วนะเราอะ ฮัลโหลปาปี้ ฮัลโหลป๊าป๊า
เราชื่ออะไรนะ
หนูชื่อกอด้า
เราเคยคุยกันหรือเปล่าครับ
ปีไม่ชอบดูผู้หญิงใช่ไหมล่ะ ปาปีไม่ชอบดูผู้หญิงใช่ไหม เออปาปีไม่ชอบดูผู้หญิงใช่ไหมอืม
ไม่ไม่คือ
ใช่หรือไม่ใช่ไม่รู้แล้วแต่ตอนนี้ประเทศแตกเรียบร้อยแล้วไม่เล่นแล้วแม่งจบคลิปพี่เท่านี้ค่ะฝากกดไลค์ฝากกด subscribe แล้วก็ฝากกดติดตามจันทร์พุธศุกร์ลงคลิปนะคะบ๊ายบายเจอกัน